แฟนมีตสุดอบอุ่นคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่พี่แพทของเรานะออกมาเจอพวกเราเนี่ยนะคะให้ได้หายคิดถึงกันได้สองปีแล้วคุณผู้ชมค่ะมาร่วมพูดคุยกับพี่แพทกันก็เลยจัดงานแฟนมีตให้หายคิดถึงกันไปเลย
อืม ค่ะ อืม อืม
งานที่ว่านี้ก็คือแพท Freedom Thank you Party ค่ะ
เย
นี่อย่างที่ทราบกันดีสี่มกราคมนี้เป็นวันครบรอบสองปีที่
้
daddy แพทของเราได้รับอิสรภาพนะคะกลับออกมาเจอกับทุกๆคนนะทางพี่แพทเองก็เลยอยากจะจัดงาน Thank you ให้กับแฟนๆที่รักแล้วก็สนับสนุนพี่แพทมาโดยตลอดค่ะรับจำนวนจำกัดนะพี่แจ็คหนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้น
อุ๊ยอยากไป
โอ้
อยาก
ถือว่า
อะ
ไปก็ไปรีบลงชงลงชื่อกับเขาไป
เยอะนะ
อืม
บรรยากาศที่จะเกิดขึ้นเนี่ยบอกเลยว่าเต็มอิ่มแน่นอนกับโมเมนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีเพราะๆการถ่ายภาพสุด exclusive ท่ามกลางบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาคุณผู้ชมแล้วพูดก็พูดไปเผลอแป๊บเดียวพี่แพทออกจากเรือนจำเนาะสองปีแล้วนะซึ่งที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าพี่แพทของเราเนี่ยทำงานไม่ได้หยุดเลยไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานบรรยายหรือแม้แต่เปิด
อืม
production house เล็กๆคือแบบว่าอุ้ยลุยงานเต็มที่
โอ้ค่ะ
ทำมาหมดแล้วล่ะค่ะถามว่าสองปีนี้ปรับตัวไปในทิศทางไหนยังไงได้บ้างฟังจากปากของ daddy แพทกันเลยค่ะ
วันที่ สี่ มกรานะฮะหลายคนอาจจะทราบแล้วนะว่าเป็นวันแรกที่ผมก้าวออกมาจากเรือนจำเนาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมก็ปี หกหก นี้นะฮะจะครบรอบ สอง ปีเต็มแล้ว ที่ผมนะฮะได้กลับออกมานะฮะอยู่กับทุกคนอยู่กับครอบครัว ผมก็เลยตั้งใจจัดนะฮะงาน Thank you Party กับแฟนๆนะฮะชื่องานว่า Pat Freedom Thank you Party นะครับผมและจัดในวันที่ สี่ มกราคมนี้นะฮะแต่ว่ารับจำนวนจำกัดนะฮะแฟนคลับเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านเท่านั้น สอง ปีนี้ผ่านไปเร็วมาก และผมเองเนี่ยก็ได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆเลยนะฮะงานไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงาน produce เพลงนะฮะทำช่อง YouTube ทำรายการ YouTube
ดีใจกับคนที่จะได้ไปงานด้วยนะคะเห็นแววมาว่าล่าสุดหนึ่งร้อยห้าสิบคนพื้นที่จองเรียบร้อย
ค่ะอืม เต็มแล
โอ้
วโอ
แล้ว คนรักพี่แพท
้
ค่ะ
เยอะ
ใช่
ค่ะ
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 อ่าคุณผู้